กราบสวัสดีจ้ะ FC ทางช่อง YouTube อำพล channel ทุกท่านจ้ะข้างหลังน้องแน่นนี่ก็สิเป็นศาลตะปู่บ้านโคกใหญ่นะจ๊ะซึ่งงวดนี้น้องแน่นก็สิมาตามต่อให้ของงวด 17 มกราคม 2568 ซึ่งงวดที่ผ่านมางวด 2 มกราคม 2568 ต้องบอกว่ากะเลขอะเคลื่อนไปเนาะจ้ะกับว่าท่านได้เข้าแต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะน้องแน่นคิดว่า งวดมหันก็คือขอแบบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปู่อาจจะบ่ทันได้ให้เนาะจ้ะมื้อนี้เนี่ยก็เลยมาตามให้ของงวดปีใหม่แล้วก็คือปี 68 งวดนี้ก็คือขึ้นถือว่าเป็นงวดที่ 2 ของปีเนาะจ้ะ17 มกราคม 2568น้องแนนคิดว่าจังใดปู่ก็ต้องเมตตาเหลือโตลูกหลานที่เพราะน้องแนนก็มีความอดทนแล้วก็พยายามที่จะมาขอโชคขอลาภให้ FC กับเพื่ออยากจะให้ FC ทางช่อง YouTube อำพลทุกๆท่านได้โชคได้ลาภกันเนาะจ้ะซึ่งวันนี้น้องแนนก็มาตอนค่ำเพราะว่าน้องแนนสังเกตว่าถ้ามาช่วงค่ำๆยามใดตาปูเพิ่นมักให้แม่จ้ะก็เลย มากำค่ำเลย แต่ว่ามื้อนี้บ่แม่นวันพระเด้จ้ะ <laughs> ก็คืออยากมาตามต่อให้ด่วนๆเลยเพราะว่าเมื่อคืนน้องแนนก็ฝันดีมากๆ พอฝันดีมากๆนี่คือฝันอีหยังเดี๋ยวน้องแนนจะมาเล่าสู่ฟังจ้ะ
ไป
เดี๋ยวเดินไปแล้วก็เล่าไปนำก็ได้จ้ะเมื่อคืนน้องแนนฝันว่าน้องแนนได้มาเยือนที่ศาลตะปูบ้านโคกไงนี่แหละจ้ะแล้วก็ได้ไปลูบแป้งตะปูยุดบนตัวตะปูเลยน้องแนนก็เลย เอาล่ะบ่รอวันพระแล้ว ก็เลยตัดสินใจมาแลกหนีเลยจ้ะแล้วน้องแนนก็เตรียมแป้งมานำจ้ะเพราะว่าเพื่ออาจจะได้โชคได้ลาภเล็กๆน้อยๆจากตะปูไปเพราะว่าเมื่อคืนฝันว่าได้มาลูบเอาแป้งนี่มาลูบบนตัวตะปู ซึ่งน้องแนนบ่เคยฝันแบบนี้เลย แล้วก็บ่เคยได้คิดว่าจะเอาแป้งมาลูบตะปู สงสัยปู่เพิ่นสิบอก โชคเป็นในบอของงวด 17 มกราคม 2568น้องแนนก็เลยถือโอกาสเอาแป้งมานำจังวันนี้
นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้อากาศหนาวนะครับท่านผู้ชม
มื้อนี้ก็เว้าก็คัดแน่ในเดือนหนาว
อากาศหนาวมากๆ เย็นนะครับท่านผู้ชม อากาศเย็นมากๆเพิ่นก็มาขอโชคเรื่อยๆเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้ววันนี้จุดบุหรี่ให้ปู่ด้วยวันนี้ จุดบุหรี่ให้ปู่ด้วยนะวันนี้
เพราะว่าตั้งแต่พอโทนี้มาตั้งเพิ่นได้แล้วแม่ขอ
เดี๋ยวขอลมเด็กถูกเพราะว่างวดผ่านมาแล้วครับเฮาของวดใหม่
แม่นจ้ะ
เก็บออกเลยน้องแนนโอเคอ่ะเตรียมไหวเลย น้องแนนทอนวาได้รูปแป้งอยู่หม้องใดก่อน
ได้รูปบนตัวตะปูนะ
อ๋อ คนตัวตะปู
แม่นแต่เพราะว่าบ่เคยฝันจังซี่เลยแม่ก็เลยเตรียมแป้งมา
อ่ะโอเคถือว่าฝันดีเนาะ
แม่นจ้ะ
ฝันดีมากๆ
ปู่อาจจะเข้า ฝันมาบอกเลขเป็นนายๆบอกกับว่ารู้คือกันจ้ะเพราะว่าบ่เคยฝันเห็นปู่จังซี่เลย ก็เลยตามด่วนเลยจ้ะก็เลยชวนพ่อมาเลยมื้อนี้บ่ต้องรอวันพระแล้วจ้ะก็คือเหมือนปู่เพิ่นอยากให้มาหรือเปล่าเพิ่นก็เลยมาเข้าฝันตั้งแต่ก็เลยมาด่วนๆให้มื้อนี้เลยแรงนี้เลยนะ
อ่ะโอเค เดี๋ยวตามกันต่อนะครับกับตะปู่บ้านโคกใหญ่นะครับท่านผู้ชม นะครับ โอ้อากาศหนาวท่านผู้ชม หนาวแห้ง เกิดเบิ่งขนาด ว่าท่านเด็กมืดปานใดนะครับมื้อนี้กับ
มื้อนี้เขาเรียกว่าลมหนาวนะปกติ
ลมหนาวอีกละลอกสอง
แม่นแต่ปกติจะบ่ค่อยมีลมมื้อนี้ถือว่า เพราะว่าพายุสิเข้าบ่นะ สิหนาวมากๆเลยนะ
หรือจะมาพร้อมฝนอีกอากาศจะสิหนาวแห้งอีก อากาศเย็นมากๆอย่าลืมจุดบุหรี่ให้ปู่เด้อ นะครับเดี๋ยวมาลุ้นนะครับน้องแนนจะลูบแป้งที่ตัวปู่นะครับท่านผู้ชม จุดบุหรี่ให้ปู่ก่อน
จุดเอาฤกษ์เอาชัยก่อน
โอ้ยได้สูบบ้าน สูบยาน้ำลูกน้ำหลานเหรอ ขอโชคใหญ่เด้อบัดนี้ ติดบ่ล่ะน้องแนน
ติดอยู่น่ะ
ลมแห้ง วันนี้ก็น้องแนนนะครับฝันดีนะครับเมื่อคืนฝันว่า ได้มาทา ได้มาลูบแป้งที่ตัวปู่นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะให้น้องแนนลองลูบนะครับที่ตัวปู่นะครับ หรือว่าปู่อยากจะทาแป้ง มันไม่ได้ทาแป้งมาโดน
ตรงนั้นจุดตรงนี้ก็ได้
จุดเลยก็ได้
ลมแฮง
ลมแฮง ลมหนาวท่านผู้ชมเลย ดูแลสุขภาพด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวมากๆเลยนะครับ เย็น บางทีร่างกายเราก็จะปรับตัวไม่ทันนะครับ อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชม
ไหม้บ่ทันเบิดจ้ะนะ โอเค สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อจ้ะ ตาปู่บ้านโคกใหญ่ มื้อนี้ลูกหลานทางช่องอำพล channel น้องแนนเดินทางมา อยากจะมาขอโชคขอลาภย่าพ่อใหญ่ ก็คือตาปู่บ้านโคกใหญ่นี่แหละจ้ะ ให้เอฟซีทางช่องยูทูบอำพล channel ทุกท่าน งวดที่ผ่านมาต้องบอกว่าเลขบ่เข้าบ่เป็นหยังจ้ะปู่ มื้อนี้ลูกหลานขอมาพึ่งบารมีพึ่งใบบุญปู่ของงวด 17 มกราคม 2568 เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ลูกหลานมีความทุกข์ความยากความลำบาก เลยอยากจะมาขอพึ่งบารมีพึ่งใบบุญตาปู่บ้านโคกใหญ่ อยากจะได้โชคได้ลาภ อยากได้มีเงินมีทอง ใช้หนี้ใช้สินจุนเจือครอบครัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ก็หวังมาพึ่งบารมีพึ่งใบบุญตาปู่บ้านโคกใหญ่ ต้องบอกว่าเวลาปู่ให้ปู่ก็ให้หลายงวดติดต่อกัน งวดมาหั้นบ่เป็นหยังจ้ะปู่ ต้องบอกว่าขอปู่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปู่อาจจะบ่ทันให้ แต่ว่าปีนี้ปีใหม่อีหลีเด้อจ้ะปู่ ปีใหม่แล้ว ปี 68 แล้ว งวด 17 มกราคม 2568 ก็คือปีใหม่อีหลีเด้อจ้ะปู่ ปีใหม่เริ่มปีใหม่เดือนมกราคมแล้ว อยากจะมาขอพึ่งบารมีพึ่งใบบุญปู่ในงวด 17 มกราคม 2568 อยากให้ปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลาน 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 2 ตัวบน 2 ตัวล่างก็ได้ ถ้าลูกหลานมีโชคมีลาภติดต่อกันหลายๆงวด ได้มีทุน มีเงินมีฮอน ลูกหลานก็สิมาเลี้ยงตาปู่ บ่ให้ตาปู่อดอยากแน่นอน ปู่จ๋างวดนี้ลูกหลานขอพึ่งบารมีพึ่งใบบุญปู่แน่เด้อ สาธุ รวยๆ
อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวช่องอำพลก็จะเขย่าเซียมซีนะครับ ขอกับน้องแนนนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะได้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ
พอจุดธูปปู่ก่อนบ่น่ะ จุดบอกกล่าวปู่ก่อน
อ๋อ
ก่อนที่จะเขย่าเซียมซี
บ่ทันได้จุดธูป เอาไม่บ่ติดนั่น โอเคนะครับท่านผู้ชม โอเค นะครับเดี๋ยว ช่องอำพล channel ก็จะเขย่าเซียมซีนะครับท่านผู้ชม
เซียมซีหมายแรกได้หมายเลข8จ้ะหมายเลข8เซียมซีใหม่ที่2ได้หมายเลข1จ้ะ81เซียมซีใหม่ที่3ได้หมายเลข9จ้ะ819 819ของงวด17มกราคม2568สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย819
819นะครับท่านผู้ชม
819หรือ619ก็ได้9กับ6ตัวคล้ายๆกันเนี่ย
นะครับเดี๋ยวจะให้น้องแนนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ลูบแป้งนะครับเหมือนในฝันนะครับ ลูบที่ตัวปู่เลยนะครับท่านผู้ชม ลูบจากข้อลงมาสะดือเลยตรงนี้ลูบตัวเพิ่นเลย เอาใส่มือไหม
อ๋อ
ใส่มือเยอะๆ
เพราะว่าในฝันของเนี่ยเท่จังสี่มันจะก็เลย เฮ็ดตามปู่ สาธุ
ปู่ว่า
นี่ปู่อยากทาแป้ง
ทาน้ำข้อปูไปเลย
เด้อปู่ ปูเด้อปู
นะครับ ตามที่เห็นนะครับท่านผู้ชม ได้ทาแป้งให้ปู่แล้ว เป็นเลขตัวใด
ไฟติดพอดี
ไฟติดพอดี โซลาร์เซลล์ปู่ เห็นเลขตัวไหนท่านผู้ชม อ้าว น้องแนน อันนี้รูปเห็นๆ เลยนะครับท่านผู้ชม เราจะขยับให้ดูช้าๆ นะ เอ๊ะ แต่ว่าเห็นเลข ท่านผู้ชม
ปู่เพิ่นหนาวบ่พ่อ
มีเลขอยู่กลุ่มหนึ่งท่านผู้ชม นี่ น้องแนนมาเบิ่งในกล้อง ผมจะให้ท่านผู้ชมเบิ่ง มีเลข 5 กับเลข 6 กับเลข 3 บ่น้องแนน 563 บ่ 536 นี่ มีเลขกลุ่มหนึ่งปริศนาเลย ท่านผู้ชมดูชัดๆ นะครับ
แม่นปู่เพิ่นจะให้
นี่
ฮะ
น้องแนน นี่ 536 นี่ เป็นเลขกลุ่มหนึ่งเลยท่านผู้ชม
เอา 536 ก็ตรงกับเลขฐานปู่เด้จ้ะ
แม่นนี่ 536 แปลกมากนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ 536 นะครับท่านผู้ชม เป็นเลขปริศนานะครับ มองดีๆ นะครับท่านผู้ชม 536 แม่นบ่น้องแนน
แม่น
ชัดมาก อันนี้ดูกันแบบธรรมชาติเลยนะครับท่านผู้ชม เป็นเลขกลุ่มนะครับ 536 นะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม 536นะครับ เป็นเลขกลุ่มเดียวนะครับ ที่น้องแนนลูบแป้งเข้าไปนะครับท่านผู้ชม โอ้ท่านผู้ชมปู่เพิ่นให้แล้ว
สัญญาที่น้องแนนบอกน้องแนนฝันนี่นะ
อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมปู่เพิ่นให้แล้ว
536
เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปต่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ เลขธูปก็กำลังจะไหม้หมดพอดีอ่ะน้องแนนในตัวใดน้องแนน
ใหม่สองตัวเหรอจะเป็น38แต่เดี๋ยวมาลองดูตัวที่สามมาได้ตัวไหน
เป็นเลขกลุ่มหนึ่งมันปู่เพิ่นให้เป็นปริศนาเนาะเกือบจะเห็นชัดนะครับ แต่ว่าดูแล้วเป็นเลข536
แมนค่ะหรือว่าปู่มาบอกในฝันนะที่น้องแนนบอก386
เอา386
38
เลขเหมือนคล้ายๆกันที่ตัวปู่เนาะ
แมนจ้ะ
ถือว่าเลขสวยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เลขชัดเจนมากๆนะครับท่านผู้ชม386นะครับ386นะครับขอให้ FC ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับงวดของวันที่ 17 มกราคม ปี 2568 นะครับซึ่งเป็นงวดที่ 2 ของปีนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นต้นปีนะครับ386 นะครับเลขชัดเจนมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้มาตามนะครับตาปู่บ้านโคกใหญ่นะครับขอแนวทางตัวเลขนะครับให้ในงวดของวันที่
โอ้ลมแห้ง
17 มกราคม ปี 2568 ก็หวังว่ามาครั้งนี้นะครับตาปู่บ้านโคกใหญ่นะครับท่านจะเมตตานะครับสงสารให้ตัวเลขนะครับได้นำไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะจะได้ปลดหนี้ปลดสินกันนะครับคือผมก็หวังนะครับลึกๆว่าตาปู่ท่านคงจะเมตตานะครับงวดนี้นะครับขอ3ตัวปังๆซึ่งน้องแนนได้รูปแป้งที่ตัวปู่นะครับเลขเหมือนจะเกือบจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าช่องอภพลก็พยายามมองนะครับเพ่งไปที่ตัวเลขนะครับในที่สุดก็เห็นตัวเลขที่ตัวปู่นะครับ 536นะครับ ซึ่ง
ตรงกับเลขธูป
36
36
ตรงกับ 36
แม่น
เลขคล้ายกันอีกแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ เพราะว่าถ้าเลขตรงจุดใดคล้ายกันจะมักจะได้ตรงๆเลย
ครับ
อย่างที่น้องแนนบอกว่าน้องแนนฝันเห็นตะปูว่าได้มาลูบแป้งอยู่ตะปูนี่ เพราะว่าตั้งแต่ได้มาขอโชคขอลาภตะปูนี่ปีกว่ากับ 2 ปีบ่เคยฝันว่าได้มาลูบแป้งปู่เลย สงสัยปู่อยากให้มา น้องแนนก็เลยชวนพ่อมาเลยจ้ะ ด่วนๆ ก็คือแลงนี้เลย บ่รอวันพระแล้ว เหมือนปู่อยากให้มา ก็เลยมาแล้วมาลูบกะเห็นจริงๆ อาจจะบ่ชัดปานใด อยู่ที่การมองแต่ละคนนะจ๊ะว่าตัวใด
แม่นครับ
แต่ว่าน้องแนนกับพ่อเห็นเป็น 6 เอ้ย 563
536
แม่นจ้ะ
นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าช่องอำพล channel กับน้องแนนก็ให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ งวดของวันที่ 17 มกราคม 68 นะครับ ก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมกับน้องแนนนะครับ ก็ต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆและโชคดีตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า